เลขเด็ดย่าโมออกศึกนะคะ แนวทางหลัก สิบนะคะหวยย่าโมออกศึกนะคะ เด่นล่างนะคะ มาแล้วนะคะ งวดนี้นะคะ เปิดหน้าจอรอแคปได้เลยนะคะ หวยย่าโมออกศึกนะคะ เดินดีนะคะ เป๊ะมาหลายงวดแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ผลงานเยี่ยมนะคะ จับดีๆ มีเฮงนะคะ งวดนี้เราไปรับชมกันนะคะว่าหวยย่าโมออกศึกให้เลขเด็ดหลักสิบมา ตัวอะไรบ้างนะคะ ไปรับชมกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ด้านล่างนะคะ นี่เลยเด่นล่างนะคะ ย่าโมออกศึกเขาให้หลักสิบมานี่เลยนะคะ คือ สอง สาม แปด แล้วก็เก้านะคะ สอง สาม แปด แล้วก็เก้านะคะ ท่านสามารถนำหลักหน่วยเนี่ยมาใส่ได้เลยนะคะ ชอบตัวไหนคิดว่าตัวไหนเป๊ะตัวไหน เด่นตัวไหนมาแรงก็จับมาได้นะคะ นี่เลยนะคะ หลักสิบคือ สอง สาม แปด เก้า นะคะ นี่เลยนะคะ ผลงานที่ผ่านมานะคะ นี่เลยนะคะ เป๊ะๆเลยนะคะ เข้ามาหลายงวดติดแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ งวดนี้ตามต่อนะคะว่า หลักสิบจะเข้าอีกไหมนะคะ สวัสดีค่ะ